ในป่าใหญ่แห่งหนึ่งใจกลางป่ามีฝูงนกยูงอาศัยอยู่ นกยูงฝูงนี้มีสีสวยงามมากเป็นเหมือนสีสันของป่าใหญ่ แต่มีนกยูงตัวหนึ่งในฝูงที่เกิดมามีสีขาว จึงถูกตัวอื่นในฝูงมองว่าแปลกแต่เขาหารู้ไม่ว่าสีขาวของเขา เป็นสีที่หายากมาก ตั้งแต่เกิดมาเขาถูกทุกตัวในฝูงดูถูก และเมินเฉยต่อเขาเขาจึงไม่มีเพื่อนในฝูงเลย ทุกวันฝูงนกยูงจะออกไปหาอาหาร แต่ทิ้งเขาไว้คนเดียว และต้องออกไปหาอาหารตามลำพัง มันอดทนอยู่แบบนี้มานานแต่สุดท้ายก็ถึงขีดจำกัด มันตัดสินใจทำในสิ่งที่ตัวอื่นคาดไม่ถึง มันได้บอกลาเพื่อนรักของมัน และได้พูดกับเพื่อนว่า
ข้าอยากออกไปหาคำตอบในการเกิดมาแตกต่างของข้า
พูดจบมันก็ได้กางปีกออกและบินไปบนท้องฟ้า มันบินไปเรื่อยๆจนเวลาผ่านไปหลายวัน มันได้พบกับป่าที่แปลกมากแห่งหนึ่ง มันได้ลงมาสำรวจแต่ป่าแห่งนี้แปลกมาก เพราะมันไม่พบสัตว์อื่นเลยแต่ป่าแห่งนี้คล้ายกับในเรื่องเล่า สัตว์ทุกตัวรู้จักในชื่อป่าของเทพธิดา มันเดินมาเจอกับทุ่งดอกไม้แสนสวย และต้องตกตะลึงเพราะภาพข้างหน้าคือ ช้างเผือกตัวใหญ่กำลังเดินเข้ามาหามัน ช้างเผือกตัวใหญ่ไม่ได้พูดอะไรมากบอกเพียงว่าให้มันตามไป
ท่านเทพธิดา
เจ้าไม่พอใจกับสีขาวที่ข้ามอบให้หรือ ทำไมมัวแต่สนใจคำดูถูกคุณค่าของเจ้าคืออะไรกัน ข้าเปล่าท่านเทพธิดาเพียงแต่ข้าถูกเมินเฉย ไม่ต้องพูดอะไรแล้วข้าเข้าใจในทุกสิ่ง งั้นเจ้าก็มาอยู่ที่ป่าแห่งนี้เถิด ในเมื่อฝูงไม่ต้องการเจ้าก็กลับมายังอ้อมกอดของผู้สร้างอย่างข้า
และหลังจากนั้น เขาก็ได้ใช้ชีวิตในป่าผืนใหม่ อย่างมีความสุข